แดงขุนเมืองชนกับโนดธันวาแดงขุนเมืองชนกับโนดธันวา
เพิ่มเจ้าพระยาลูก ปัญญาใจ
ครับโนดแซมเจ้าพระยา
หลังจากนั้น
ลูกปัญญาชัยเรื่อยธันวานะครับเรื่อยธันวา
มาขอในกันว่า
อบต.ออดลันตการในกับนครศรีธรรมราช
เดินทางมาว่าพระพุทธคุณข้อสมอผู้ว่าโบราณไทยโดยเป็นคุณ เมื่อมันดีใครมาว่าไม่ต้องเรื่องไว้
แดงครับ
เราเดินด้วยกันมาว่าเลย
นี่คือแดงงามรุ่งตะวันลูกเจ้าแม่ตะเคียนทองเรือแดงขุนเมืองของนายจารันกระบี่นะครับ กับขู่ประวัติศาสตร์ของสนามบอลอยคู่หนึ่งกับชนกัน1 ล้านว่าบาทนะครับ1,200,000 บาทครับ ว่ากันว่าเป็นวัวที่ ดูดีตั้งคู่นะครับ โนดธันวานะครับ ลูกของอะไรลังซา3,000 รูครับแม่มันก็เป็นลูกของข้าวสามเซียนนะครับข้าวสามเซียนจน19 ครั้งไม่เคยแพ้นะครับใช่แม่มันครับ เคย ทุกชนลมแล้วก็ทุกไพ่พาแคว้นรัวกับ แดงรุ่งตะวันเมื่อหลายปีก่อนแต่มันก็สู้จนหนานะครับที่ตรงช่องกับ วันนี้เรามาแลกกันกลางควายลังเครื่องมันก็แพ้ข้าววินนุ่งเถียหน้าแม่งนี่นะครับ เป็นต่อ1,400แล้วแพ้นะครับเรามาแลกไฟนี้มันจะผ่านได้ไหมนะครับ กับรายการวัวชนก็ขอบคุณสจนันทภาพเอืออารีนะครับสจละแม่จังหวัดชุมพรนะครับ ขอขอบคุณสจน้อนนะครับคุณ ทวีทัศน์ทวีรัตน์นะครับ จากสนามกีฬาชนโคบางกลำนะครับ นี่สู้กันนุกเลยครับคู่นี้ อย่างที่บอกว่าไม่มีใครยอมใคร เป็นอีกหนึ่งไฟนะครับ ที่คนอยากจะไล่หมากนะครับคู่นี้ แดงขุนเมืองครับ ถึงจะแพ้ไหมมาครับแต่ว่าอย่างที่บอกมันก็ยังมีความสามารถสูงครับ ราคาก็ไม่ลืมไม่เล่ลงตรงนี้ครับ16 17ตรงนั้นครับ นี่ มันสู้ดีทั้งคู่ เชียงไว้ชิงคลิปกันวันนี้ครับ เป็นวัวดีจากกว้างอันดามันกับกว้างอ่าวไทยนะครับ สู้กันนกกับนี่เกียร์ได้ละ ถ้าเก็บอาวุธควายดำได้ก็มีโอกาสเหมือนกันครับ มันมีโอกาสด้วยกันทั้งคู่เลยครับมันวัวความรถ ควายดำครับ ส่วนวัวเก่าก็ต้องแดงนะครับ นี่ยอดยาวจะทำงานในควายแดงได้ไหมครับ แดงมาวันนี้ไม่กลัวเลยเลยครับ ปลายยอดจีจึกจีจุกจุกเข้าไป ไอ้แดงยังอัดเข้ามา ลูกล็อกมาเลยครับ ลูกปีกาคู่ต่อสู้กับควายแดงครับ แดงมาเต็มทั้งเต็มกำลังเต็มโคมเดี๋ยวนี้ครับ ไอ้ตีขึ้นตีขึ้นไอ้แดงโตขึ้น แกงแกงกลางร่องควายแกงแกงกลางร่องควายนี่ สู้กันนะครับ ดำหรือแดงแดงหรือดำนักเดียวรู้แล้วครับ เราไปแลบรรยากาศรอบข้างกันนะครับบรรยากาศรอบข้าง นี่ คู่นี้ใครไม่ได้แลสด การเสียดายเลยครับ นี่ ตั้งกูตั้งมีประวัติทุกแคว้นรวมมาแล้วด้วยกันทั้งสองควายนะครับ ควายดำนั้นประวัติการจนก่อนก็จะหน่อยว่านะครับ สุดยอดครับ มีไล่อย่างลากไล่รูปแบบลากไล่วิชานะครับ ผ่านศึกเนื้อเสื้อตายมาเยอะกับควายแดงครับ ควายดำใจยอดไม่ได้ครับพยายามใจตับเข้าไป อัดน้ำหนักไว้ครับ นาทีนี้คนในสนามตัดสินใหญ่อย่างนะครับว่าจะหลักไว้ไหนครับ ฝีมือดีตั้งกูครับ นี่ถือว่าเป็นกูสุดยอดแห่งปีก็ว่าได้ครับ ไล่ครั้งแรกว่ากูลานไม่ประทับใจแต่แรกกูนี้ต้องประทับใจแน่นอนครับ วงแล้วต้องแลสดในสนามกันถึงจะประทับใจกับเราแลปีเลี้ยงกับปีเลี้ยงนี่เป็นธรรมชาติของปีเลี้ยงครับวัวทำได้ก็ต้องดีใจ ไม่ว่ากัน ฟังลานสกานะครับมาเดี๋ยวครับ แต่มันพยายามพลิกตัวเองไปอยู่บนควายแดงกับความฉลาดท่านชาติยานมันครับ สายปั่นแหมมันดีมากนะครับ เป็นล้านของข้าวหามซ้ำเสียน นี่เกือบลำไปนี่ไอ้แดงตีขึ้นไป บอกว่ามันท่านกันวิชาชน นี่ หลุดไข่ไปบนนี้ครับควายดำแข็งนะครับ ไม่ได้ใจหยอระก้อยใต้ไปบน เยี่ยวควายแดงมาเลยครับราคาอยู่ที่16ครับ ดำเป็นต่อที่6ครับดำเป็นต่อที่6 หน้าที่นี้พี่เลี้ยงควายกระบี่ค่อนข้างจะเหี่ยมนะครับหนึ่งครับหนึ่งครับ ค่อนข้างจะเครียดเล็กๆครับ นี่ ไอ้แดงก็อัดเข้ามา แดงได้มา นี่แดงกดไว้ แดงจับไว้ นี่ นี่ ไอ้แดงจับได้ครับ ใครจับใคร ใครจับใคร หลุด นี่ไอ้แดงก็ยกย้อนครับแต่มีปลายย้อนอัดเข้าไป นี่ปลักไป นี่ สู้กันสู้กันมันสู้กันมัน ไอ้ดำก็ไม่กลัว นี่ นี่ไอ้ดำอัดไว้แดงตีขึ้นมา กูนี้ไม่นกไม่รู้บอกว่ากูไหนนี่ครับ ประเภทมันพยาคาเลยครับ นี่ ไอ้ดำเกาะติดอยู่บนนั้นกับสถานการณ์ควายดำ ควายแดงเป็นตัวกอดเปิดมาตลอดแต่วันนี้โดนกด มันฉลาดของควายดำครับมันพยายามอยู่บน แดงไม่ใจรือนะครับแต่ว่าแดงไม่รือนี่ รือกันเลยแดงว่าไม่รือเปลือได้กอดบนเนี่ยแดงกับลูกกอดนะครับกอดแล้วจับบิดครับเนี่ยลูกวันนี้ แทงขึ้นบนครับแทงขึ้นบนนี่ ตาตลอดสู้ตั้งกูนะครับ สู้ตั้งกูทุกจับไอ้ดำทุกกอดไป นี่กอดไป จี้ไป ไอ้ดำพยายามเกาะบนไอ้แดง พลักไว้ ไม่ยอมให้เกาะไม่ยอมให้ฆ่า อัดไปไอ้แดงอัดไป นี่นี่ นี่ กองเชียร์ไปเลยกองเชียร์กาบีครับกาบีทำได้กองเชียร์กาบีเริ่มมีมั้งเลยครับ กองเชียร์ควายลันตาเริ่มเยียบครับกองเชียร์ควายลันตาเริ่มเยียบอ้าวควายดำ ควายดำก็ได้ครั้งครับควายดำก็ได้ครั้ง นี่ ไม่ยอมให้เกาะไม่ยอมให้ฆ่าไม่ยอมให้แฉควายแดง นี่ไอ้ดำต้องกดก่อนดำต้องกดไอ้แดงไปเรียกเข้ามา กดไปไอ้ดำเรือขึ้นไป ดำไปเรือไอ้แดงล็อกไว้ คู่นี้ไม่มันไม่รู้บอกว่าคู่ไหนแล้ว ตีสุดต้องตีสุดแล้ว นี่นี่ ไอ้แดงจับได้กลางไอ้แดงจับได้กลาง ไอ้แดงจับได้กลาง เอา ไอ้ดำพยายามห้อยบนเลยแหละไอ้แดงพลักไว้ นี่ พลักไว้ เอ้ อันนี้ควายแดงก็มีสิทธิ์สมัครผู้แทนนะ <laughs> มีสิทธิ์สมัครผู้แทนจะได้ว่าไม่เกี่ยวกันเลย นี่ไอ้ดำก็ยังแข็งแกร่งนะครับ แรงดีทั้งคู่ไอ้แดงไอ้บนมัง นี่ จับลำไอ้แดงวันนี้ จะลำเสียตาเลย เสียตาเสียหม้อเสียกะละมังเสียคมเสียจามกัน ลืมบอกเวลา14 นาทีฟ้าเลยครับ ตื่นตาตื่นใจนะครับก็อยากสดน้ำก่อน แคบเกินน้ำกาโมกเลย ควายกระบี่กองเชียร์กับเรือเมแล้วนะครับ แล้วไหนว่าเล็กเก้จากกระบี่นะครับว่าลงทองเอ๋กับไหนว่าเล็กเก้ ไอ้แดงวันนี้ไม่ทำไมไหนว่าเล็กเก้ผิดหวังอยู่แล้ว <laughs> ที่มาหน้าที่พระเลยครับเรามาแลกควายดำกับควายดำกับบางรีบอกควายดำกับสุดยอดนะครับตีทุดกองตีทุดเลยครับ ลูกกองหลังซาด3,000รูนะครับควายพอกับควายแม่ครับมันเป็นล้านกองข้าว พอท้ามันกับข้าวอามซ้ำเซียนกับของอาจารย์โจนะครับ ข้าวอามซ้ำเซียนพอท้ามันจน19ว่าไม่เคยแพ้ใคร วันนี้ว่าชน7ขู่นะครับกระบี่ชนไปแล้ว2ขู่ครับหมายถึงว่าพันในวันนี้ซ่องในส่วนท่ามขู่กับพันไปแล้วซ่องชนะซ่องขู่เลยครับ เรามาเลยขู่ที่3กับพันหรือไม่พัน ที่ว่าสุดยอดตั้งขู่นะครับ ฝีมือตั้งขู่ควายดำก็ดีควายแดงก็ดีนะครับถือว่านี่คือซุปเปอร์ควายนะครับใครไม่ได้แลกควายนี้จะบนว่าเสียดายแย่ๆเลยครับ <laughs> จะได้แย่มากๆกัน มากแย่ๆ <laughs> มากแย่ๆจะไหนวะ นี่ไอ้ดำไอ้แดงพยายามกดมั้ง นี่ ไอ้แดงกดมั้งไอ้แดงกดมั้งนี่นี่ไอ้ดำไอ้ดำเลยเลย เลย เลยโนตันว่าแล้วโนตันว่าแล้วเลยปีเลี้ยงอะไรปีเลี้ยง นี่ โนตันว่าแล้วเลยปีเลี้ยงควายล้านขาครับปีเลี้ยงปีเลี้ยงควาย ปีเลี้ยงกับปีเลี้ยงกับปีเลี้ยงกับปีเลี้ยงควาย กระบี่กับควายกระบี่กับปีเลี้ยงควายกระบี่ โนตันว่าไม่เอาครับโนตันว่าไม่เอา โนตันว่าทุกมัดทุกคอทุกแขนไม่เอาครับไม่เอา ซุปเปอร์ควายดีนะครับซุปเปอร์ควายนี่ เอ้ยยอมแล้วก็ยอมแล้วธันวาแพ้ครับธันวาแพ้ดีใจครับ นายว่าเด็กเก้ดีใจครับนายว่าเด็กเก้ดีใจดูเด็กเก้เต้นครับนี่ฐานี้คุณร้อยคนนี้จัดช้ามาทีหลัง <laughs> นี่โนดธันวาทำดีที่สุดฝีมือที่สุดครับ
เป็นกับที่ตรงราคาที่มันสูงกับเราเลย
ไม่ว่าคู่นี้ไม่ดีไม่ว่าคู่แล้วครับ
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
แดงรุ่งตะวันกับแดงรุ่งตะวันแจ้งเกิดอย่างสวยสุด แต่บีตัวตีท่ามันนี้ครับเป็นควายชนะครับเป็นควายชนะ
อาดูดู เป็นใบพิจารณา และไป
18 นาทีกว่าๆกับ18 นาทีกว่าๆกับควายแดงรุ่งตะวันกับเป็นควายชนะครับ เป็นการแจ้งเกิดที่ช่วยสุดรู้ทีนะครับ โนดธันวาค่อนข้างจะซึมนะครับ มันชนดีนะครับต้องยอมรับว่าโนดธันวาควายนี้ชนดีแต่มาเจอกับวัวที่แข็งแกร่งกันนะครับแข็งแกร่งกว่ามากๆครับ โตได้ถูกดอกมันตั้งเก้ตั้งขึ้นตั้งยอดเลยนะครับ
เอาไปเลยนะครับเลย
แต่มันการนี้ครับ
เดี๋ยวเราต้องพักที่เส้นราคาตัวเป็นราคาที่ว่าที่เสียที่เกิด
เลยครับ
นะครับ เอาดูตะวันด้วยขึ้นเรื่อง
นี่คือความยิ่งใหญ่ครับความยิ่งใหญ่ของควาย
ปล่อยประสบการณ์ในการขึ้นเพราะนกก็เป็นเจ้าชนะ
แดงขุนเมืองเรือแดงรุ่งตะวันครับ
แล้วนะครับก็ยาวเยอะแล้วเราเจอกันที่ต่อไป
กลับแล้วครับกลับแล้ว